ไปดูน้ำป่าที่หลากเข้าท่วมอำเภอบ้านไร่ที่อุทัยธานีแม้จะลดลงแล้วแต่ความเสียหายก็ทิ้งร่องรอยเอาไว้เหมือนกับที่อื่นที่เจอกันยกเว้นบ้านคุณยายที่ไม่รับผลกระทบเดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าคุณยายทำยังไง
ค่ะ อืม
ที่เห็นนี่เป็นกำแพงวัดบ้านไร่คุณผู้ชม
อืม
น้ำมันมาแรงเปรี้ยงเข้าไปซัดทีเดียวนะโอ้โหพังลาบลงไปเลยแบบนี้ทางวัดจะไม่มีปัจจัยจะไปว่าจ้างช่างมาซ่อมแซมเลยดูแล้วค่าก่อสร้างก็น่าจะมีหกหลักเหมือนกันชาวบ้านบ่นเสียดายเพราะกำแพงนี้ในอดีตนะ สงฆ์ก็ดีฆราวาสก็ดีร่วมแรงร่วมใจกันเอาอิฐบล็อกค่อยๆก่อขึ้นไปช่วยกันทำอ่ะ
อืม
นะโหมันมาพังขนาดนี้มีโอกาสคุยกับคุณยายสำราญอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแกอยู่ในพื้นที่นี่แหละ เล่าบอกวันที่น้ำป่าหลากแกยังมายืนดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ตรงนี้เลย เห็นกำแพงพังไปต่อหน้าต่อตาทำอะไรก็ไม่ได้ เพื่อนบ้านก็สารวนอยู่กับการขนย้ายทรัพย์สิน บางหลังบ้านปลูกอยู่ชั้นเดียว ก็ได้แต่ยืนดูข้าวของถูกพัดพังเสียหายบ้านแกไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยบอกคุณยายบ้านคุณยายมีอะไรดี บอกก็ก่อนหน้านี้ให้เขามายกบ้านให้มันสูงขึ้น นี่ถ้ามีทุนว่าจะดีถ้ามันสูงกว่านี้อีกนะ
น่ากลัวเนี่ยนั่นก็ขนาดพวกกู้ภัยยังไหลเลยเนี่ยน้ำมันแรงไง เออน้ำมันแรงอ่ะ พังเลยถ้ากำแพงไม่พังยิ่งกว่านี้อีกป้าไม่เป็นไรหรอกป้ามันสูง บ้านคนอื่นป้ามันเคยท่วมแล้วเขต ป้าเลยบอกว่าถ้ากูมีเงินนะกูจะให้สูงกว่าเพื่อนเลย มาสูงกว่าเพื่อนจริงๆบ้านป้า
แต่ว่ามันก็ต้องแลกมากับการเดินขึ้นบันไดนะเวลาใช้ชีวิตอะไรเหมือนกันนะ
อื มๆ คือบ้านป้าก่อนหน้านี้เคยโดนน้ำท่วมแล้ว แล้วก็มีการยกบ้านให้สูงขึ้นนะคุณผู้ชม
อืม
ทีนี้จุดต่างๆเนี่ยในพื้นที่ก็ต้องมีการเร่งฟื้นฟูค่ะเนี่ยค่ะ ฉีดน้ำล้างคราบโคลนต่างๆ โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย สนับสนุนทั้งกำลังพลแล้วก็รถน้ำนะ ขณะเดียวกันวิทยาลัยชุมชนอุทัยธานีนำนักเรียนออกภาคสนามเปิดจุดบริการซ่อมรถแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าฟรีด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการไปใช้บริการได้ สาม จุด จุดแรกคือหน้าเทศบาลตำบลบ้านไร่ จุดที่สองคือที่วัดบ้านไร่ จุดที่สามโรงเรียนวัดสะนำค่ะ ส่วนที่จังหวัดราชบุรี ชาวบ้านที่ซอยคึกฤทธิ์ตำบลวัดแก้ว อำเภอบางแพ อยู่กับน้ำเน่าเสียมาเป็นสัปดาห์แล้วนะ
คือฝนตกน้ำท่วมขังข้าวของเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆแม้กระทั่งกรงไก่ก็ต้องยกหนีน้ำกันขึ้นมา
ค่ะ
แล้วดูน้ำมันเป็นน้ำนิ่งนะมันไม่ได้ไหลไปไหนเน่าไหมเน่าโอ้ยไก่นี่ใช้ชีวิตกันลำบากเลยที่ชาวบ้านห่วงคือห่วงเรื่องไฟรั่ว
อื้อฮือ โอ้
กลัวเป็นอันตรายโดยเฉพาะกับเด็กเล็กผู้สูงอายุกลุ่มเสี่ยงต่างๆเจ้าหน้าที่ชลประทานตอนนี้ต้องเปิดประตูน้ำดอนคลังช่วยระบายน้ำออกแต่ก็ไม่หมดเนื่องจากว่า คลองแบบมันตื้น นะมันไม่ได้ขุดลอกอะไรมาก่อนนะมันก็รับน้ำก็ได้น้อยระบายน้ำก็ช้าเหลือเกินเออเอา
อืมอืม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ